นี่ ว่านะว่านะ จัดไปครับพานแมน บ่มีพลาดครับ ถ้าพานแมนมานี่ เฮ้ย ว่านะ ครับโอ้โหพี่น้องมึงเนี่ย ปลาคอสองตัวครับ กบน้ำอีกตัวหนึ่ง เนี่ย นี่แหละครับคนหมาน บรรยากาศไปบ้านพานแม่นครับผม หายามรอบครับกับพานแม่น ไม้นี่อยู่ใกล้บ้านหน่อยเนาะ ใส่เพิ่นตัดใหม่อยู่ใส่
เนี่ยแถวนี่แหละ
ก็หายดอก
ดีจาเขาจะเอาเมื่อ
ต้องมายามครับอุ้ย
เอออะไรนั่นนี่นี่หานี่
แถวนี้เป็นป่าครับร่มรื่นครับ
เนี่ย โอ้ยมึงนี่เนาะ เหยียบซ้ำ เขาตัดไปแบบ
นี่บ่
โอ้เขาเลือกตัด
เออ มองได้อัน แม่ไอ้
โอ้เขาเลือกตัด
ผักขี้เหล็กไหมผักขี้เหล็กไหม
เขาเลือกตัดเลย
ขี้เหล็กผักขี้เหล็ก ไม่นี่ยังยังคือเก่าอยู่ละ <laughs> นี่นะครับมาหมายเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาหยามกับพานแม่นครับนี่เข้าไปในนี่ก็จะเป็นป้าที่ไป หมายลับแหละครับถ้าพวกผมที่ยามของนอกก่อนนี่ อันนี้ก็
เอาเอามีกระเป๋าใส่กระเป๋า
เป็นอีกไม้หนึ่งครับ
เมื่อวานเขาก็ตัดเขา เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ไปตรงใดก่อน
นี่นี่
นี่ครับกับพานแม่นเด้อพี่น้องเด้อ
ลงดีกว่าเว้ย
แล้วแต่อายเนี่ยลงใจก็ได้ ไปครับ
มันมันจะมาทายขยะด้วย
ไม้นี่ใกล้บ้านครับ บรรยากาศกะลมรื่นอยู่ดีพี่น้อง
เออเก่งมัน
นี่ครับ อู้พุ่นครับป่าบอนผู้ได้มากลางด่างไง
หืม
นั่นน่ะ ว่าเป็นเซตเพิ่นอีกแล้วบ่
เสร็จแล้ว
เออ ยันตะรอบหายอะไรเดี๋ยวนี้ นี่ครับ รอบหายไปสองอันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หายแล้วว่าพานแม่นบอก นี่นะครับ สวัสดีครับ นี่ครับมาหาอยู่หากินได้อพี่น้องเด้อ คนครับ จักสีมานประมาณพานแม่นกำลังไปครับ การหาอยู่หากินเนาะครับเนาะมือใดก็ได้มือบ่ได้ก็บ่ได้ อ้าว ทำอีกแล้วพานแมน แม่นายเจ้าคือที่เด็ดครับแก โถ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  นั่นครับพี่น้องเอ้ยจ๋าจ๋าเลย ได้เมนูแล้วครับผมเปลี่ยนเลยบ่บ่บ่ใส่ของเก่าอยู่บ่
บ่บ่เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวจะมาใส่
ให้เขาให้นี่เรียบร้อยหมดก่อนมันบ่ ให้ดู พรานแมนเฮ็ดอีกแล้วครับ บ่มีคำว่า ผิดหวังครับโอ้โห พี่น้องมึงเนี่ย ปลาคอสองตัวครับ กบน้ำอีกตัวหนึ่ง เนี่ย นี่แหละครับคนหมาน เอาใส่ถุง
ต้องใส่ถืออยู่ไปโหลดใส่ใส่นี่
บ่ นี่ครับโอ้พี่น้องไงมึงเนี่ยเอาถือ ถือไว้ ยกยกยก นี่ครับยกโป้น้ำ เยี่ยมมากเลยครับนี่พานแมนครับ ไปครับผม หมายสองครับ อาทิตย์หนึ่งครับ ผมจังได้เขามายามครับพานแม่นครับ นี่พูดครับไปแล้วครับ พานแม่นผ้าแล้วหมานแล้วครับเมื่อกี้นี่ ได้ปลาคอสองตัว ปลาคอใหญ่ด้วยครับเด้อ กับ อ่ากบ หมายรับนะครับใน ป่าลึก แต่ตรงนี้ก็เลย อันนี้มันเป็นคลองครับ คลองป่าไผ่
ยามเลยกว่าแล้วล่ะ
หืม
คุณต้นยามก่อน
เออไปโหลด เจ้าไม่ได้ใส่เสื้อนั่นนะ
คุณยามรอบก่อนก็มีแหละ
ไม้นี่เป็นยังไง
ยกหรอก โอ้ยยามก่อนก็มีนะ
ฮะ
ยามไปแล้ว ยกยามให้
หายังคุ้มดีๆดิ เออ เดี๋ยวไปยังเห็นเลยนี่
เราจะของจะมาเฮ็ดไม่อยู่
เออยังวะโอเคครับนี่ครับ เป็นคว้างครับ อันนี้ จุดตรงนี้ตรงที่ได้ปลาไหลได้พี่น้องเด้อปลาไหลงี้สองตัวครับ นี่ เดี๋ยว พานแม่นก็สิมาเปลี่ยน ตำแหน่งไหมครับ นี่ นี่นะครับบรรยากาศ การหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับผม อันเขาก็เขาอันบ่เขาก็บ่เขาครับผม นี่ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม
ผ้ามันดึงออก มีคนยามแล้ว
ไป
หลอกอยู่
ไปก็ว่าอยู่
ดึงกันหมดแหละ
เดี๋ยวจะไปไม้ หมายที่สามอยู่นี่สองหลังหน่อยเนาะ เออ นี่ครับ กับพานแมนหมานเหมือนเดิม กดติดตามน้ำได้พี่น้องเด้อผมกับพานแมนนี่นะครับ ให้ได้ ผ่านกฎของ
โอ้น้ำขุ่น
YouTube น้ำเลยครับผมชั่วโมงมาถึงครับผม ไป ไปพูดว่าก็ได้ เฮ้ยกระสอบไปลืมเอากระสอบไป กู้ปะกู้ปะ
บ่กู้บ่กู้
บ่กู้มันมาโอเค
บ่ร้านนี่บ่กู้
เดี๋ยวผมเอา กระสอบก่อนครับ ไม้นี่ได้ปลาดุกครับ นี่ปลาดุกไง ไป ไม้นี่ไกลบ้านนะพี่น้องเนอะว่าได้ไปไกลครับ นี่ครับใกล้ สำนักสงฆ์หลวงปู่ดูนะครับต้นไม้บังอยู่ครับนะ เห็นหลังคาแดงๆไหมครับนะ นั่นแหละ
ของมันมากลางเนาะ อยู่อยู่
ป่าหลายครับ บรรยากาศครับนี่ก็จะเป็น สวนปาล์ม เห็นว่าพี่น้อง ซากุระเมืองไทยผมก็ไม่รู้เรื่องเป็นต้นยังครับ แต่ว่าดอกมันเต็มเลยเพิ่น นะ ฝนมันล้วนลงน้ำครับ
เดี๋ยวดมดีกว่าเว้ย
หมายที่สามครับผมบ่องนี้มีอยู่สองหลังเด้อพี่น้องเด้อพานแม่นกำลัง ลงไปจัดการครับ สิมานประมาณมาหลุนน้ำกันครับผม นี่แหละ การหาอยู่หากินครับ อีสานบ้านเรา ปลายังดินดุบดับดุบดับอยู่ไหน กระเดิดบ่
โอ้มาแคบจังวะ บ่เข้าแล้ว โอ้แคบๆนี่
เอาเอาเอา ที่เด็ดอีกแล้วย้อนขึ้นมา เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเด็ดอีกแล้วครับผม อึ๊บอึ๊บโอ้ย นี่ ว่านะว่านะ จัดไปครับพานแมน บ่มีพลาดครับ ตาพานแมนมานี่ เฮ้ย ว่านะ นี่ครับเดี๋ยว เก็บป่าก่อนนะครับเด้อ หมายแรก โดยประมาณหมายแรกครับ ยามล้างแรกไปแล้วครับได้ปลาคออย่างนี้ตัวหนึ่งครับเกือบโลครับพี่น้องเอ้ย ผ่านคักมันเนี่ย ผ่านแม่นก็เด้ หลังที่สองครับผม นี่แหละครับ ไปไอ้ เอาหลุดน้ำกัน ไปครับลงไป
โอ้ขาดเลย
หืม
หนูกัดว่ะ
อู้
หนูกัด บ่ได้วะ
อ๋ออันนี้ว่าเขาครับหลอบขาดให้พี่น้องเด้อนี่ เอาไปซ้อมไว้ ยังไง หนูกัดมานะ
หนูกัด
อู้ขาดหุ่งบักเงี้ยเร็วเนี่ย
หนูกัดหรือปลากระโดดขวบวะ
ไม่แม่นว่าปลาโดดขาดแล้วพอเดี๋ยวนี้ แสดงว่า มายามรอบนี้ หมาเนื้อเก้าครับผมนี่แหละครับ
มีมีดบ่มีคัตเตอร์บ่
บ่ได้เอามา นี่ครับ รอบขาดครับผม ให้เอาตัวนั้นมาใส่กันเลยตัว มาใส่เหนียวตัวนี้ไปซ่อม
เออ เอา
เอาไหม
เอาเปียมา
ผมไปเปลี่ยนก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงาน อยู่บ้าน พานแม่นอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ นี่แหละครับ บรรยากาศการหาอยู่หากินเด้อพี่น้องให้เบิ่งไปก่อน นี่ ฝากติดตามน้ำเด้อครับเด้อถ้าเบิ่งน้ำเด้อครับเด้อว่าจะไปเฮ็ดเป็นเมนูหยังกินได้ครับเด้อ นี่ สวัสดีครับ นี่แหละครับ กลับเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ยามเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่แหละเดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่ บ้านพานแม่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับผลงานในพี่น้องเด้อนี่ปลาคอสามตัว กบอีกตัวหนึ่งครับ นี่ เรียบร้อยครับหมานคือเก่าครับผมนี่ นี่แหละครับแต่เบิ้ง ว่าจะเฮ็ดเป็นเมนูหยังเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับ นี่ จังใดก็สวัสดีครับ
เออมามามา